สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะครับ พบกับลุงเทรดคริปโตนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวๆของคริปโตพร้อมกับกระเป๋าของลุงที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เราก็จะไปเดทสถานะกันต่างๆ นานานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาที่
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
ลูน่าก่อนเลยนะครับ หลังจากนี้ก็คือว่าเมื่อช่วงเช้านั้นก็ลงไปเยอะนะครับลุงก็ดันไปขายที่ 0.0057 นะครับ ขายไป 400 บาทนะครับ ก็คือ <laughs> สาเหตุที่คุณลุงไปซื้อตรงนั้นเพราะว่าพอดีกำลังว่างๆแล้วก็เลยอยากจะเอาไปเข้าไอ้ตัว IOST นะครับ ตัวนี้นะ IOST นะครับ ลุงก็เห็นว่ามันมีเหลืออยู่ 400 บาท ก็คือเหลือ 2,400 นะครับ มันลงมาจาก 3,000 กว่าบาท ลุงก็เลยมือบอนไป ขายเลยแล้วกันมันเป็นเงินเล็กน้อยเราก็อยากเอามา ช้อนซื้อตัว IOST ไว้เพราะว่ามันราคาต่ำเราก็เลยช้อนซื้อไว้ที่ 0.29 นะครับแล้วถ้าเกิดมันขึ้นไปมันก็จะได้มา 410 ซื้อไว้ 399 นะครับแล้วถ้ามันขึ้นมามันก็จะเป็น 417 บาทนะครับก็ทำให้เห็นจังหวะนะครับเด่นของลุงก็คือลุงก็อยากจะมองอนาคตการไกลว่า IOST มันลงมาต่ำขนาดนี้ถือว่ามันต่ำหรือยังนะครับเราก็เข้าไปดูเลยแล้วกัน จังหวะนี้ก็จะเห็นว่า มันสามารถลงไปต่ำกว่านั้นได้นะครับ มันลงไปต่ำกว่าเดิมได้นะครับ แต่ดูแล้วจังหวะก็คือมันลงต่ำที่สุดแล้วนะครับ มันเคยลงไปถึง 0.0027 นะครับ ซึ่งลุงก็อยากซื้อตรงนั้น ลุงก็เลยรีบขายแล้วพอดีเข้าไม่ทันนะครับ ยังไงมันก็เข้าไม่ทัน มันก็ขึ้นมาที่ 2829 นะครับ อันนี้ก็เป็นความเสียจังหวะของลุงคือลุง ดันไปขายของตัวลูน่าออกมา แต่ก็ประเด็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ ลุงก็ขายมา 400 ก็เอามาเข้าตัวนี้ไว้ 400 ก็ยังคงไม่ขาดทุนไม่อะไรนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ แล้วถ้าเกิดจากตรงนี้นะครับ ถ้าวันถัดไปนะครับถ้ามันเป็นสัญญาณแท่งเทียนสีเขียวนะครับ มันก็จะบอกว่าราคา rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นแท่งเทียนสีเขียวแล้วราคาสมมติว่ามันยืนอยู่ที่ราคา 0.32 นะครับ สมมติว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นอยู่ที่ 0.32 ราคามันก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนนี้นะครับ ก็อาจจะมาที่ 0.3839 ลุงก็จะดูว่าจะได้สักกี่ร้อยบาทนะครับ <laughs> ลุงก็เอาประมาณนั้นนะครับ หมายว่าลุงก็เอาเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าไปเอามากเอาไม้นะครับ เรารู้จังหวะรู้อะไรดี เราก็อ่านเกมถูกว่ามันไปทำนองนี้มันก็จะขึ้นมาจังหวะนี้มาจังหวะนี้มันก็จะได้เงินนิดหน่อยนะครับ เราก็เอาแค่100 200นะครับ เพราะว่าลุงก็ไม่อยากจะไปจ่ายภาษีมากมายนะครับ เราก็พูดให้มันดู เท่ๆไปหน่อยว่าเราไม่อยากจะไปจ่ายภาษีอะไรนะครับเราก็มาดูตัวถัดมามาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวลูน่านะครับ หลังจากที่มันบวกเกือบเสมอกันหมายว่ามันเกือบจุด00.00.00นะครับ ตอนนี้มันก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ ราคาก็สวิงขึ้นมานะครับ ซึ่งลุงก็ดันไปขายตอนที่มันลงไปตอนที่ 0.0057 นะครับ ทีนี้ก็เลยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ตอนนี้ต้นทุนของลุงนะครับกระเป๋าลุงก็อยู่ที่ 2,000 กว่า 2,400 2,500 เองนะครับ หลังจากที่มีอยู่ 3,000 ก็ถือว่าขาดทุนไปก็ขาดทุนไป 400-500 นะครับ จริงๆวันนี้ลุงก็ขายหุ้นของลุงไปอีกนะครับ เดิมทีนั้นก็มีอยู่หมื่นกว่าบาท 12,000นะครับ มันเหลืออยู่ 8,000 ลุงก็ขายไปอย่างเดียวนะครับ คือเราอย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าเงินเราหามาได้ง่ายๆ เราก็อย่าไปเสียดายเงิน ก็คือเราเสียเงิน 3,000 บาทเพื่อความสบายใจ แล้วก็ไปใส่ซื้อหุ้นตัวที่มันกำลังขาขึ้นเทรนขาขึ้นดีกว่านะครับลุงก็ทำอย่างนั้นเลยนะครับคืออย่าไปคิดเสียดายอย่าไปนั่งมัว เสียดายสั่งโน้นอย่างนี้มีข้ออ้างอย่างโน้นอย่างนี้ คือถ้าจะตัดขาดทุนก็ตัดไปเลยนะครับ อย่าไปซีเรียสมันนะครับ แล้วก็ เราค่อยๆทำกลับคืนมาจะได้ตังค์มากกว่านะครับ อย่าเอาตังค์ไป อยู่กับไอ้หุ้นที่มันไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดส่วนบุคคลนะครับ ลุงก็ทำกลับคืนมาก็ได้กำไรกลับคืนมาก็ ค่อยๆขยับขยายกันนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะย้ายมาจากเข้าหุ้นก็มาเข้าตัวบิตคอยไว้เพราะว่ามันได้เงินเร็วแล้วก็ถอนได้เงินสด แล้วก็ถอนได้ทันทีทั้งที่อยากจะถอนนะครับ อยากใช้เงินตอนไหนก็ถอนได้ทันทีนะครับ ลุงก็จะค่อยย้ายเงินสดจากหุ้นมาไว้ในตัว BTC นะครับ หรือในคริปโต หรือในกระเป๋า Bitkub นะครับ ก็ดูแล้วมันก็ที่รวดเร็วที่สุด และเป็นแนวทางที่เราดูง่ายสุด เราดูจังหวะการขึ้นการลงของตัวหุ้นนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นสูงสุด มันก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดเสร็จมันก็ต้องเด้งกลับขึ้นไปสูงสุด แต่จังหวะก็คือว่า เมื่อวัน2วันก่อนนะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตัว linear regression เนี่ยสังเกตไหมครับว่าการขยายตัวของ linear regression มันขยายตัวออกมานะครับ ขยายกว้างออกมานะครับ เดิมทีมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆตัวที่มันลงมาต่ำนะครับ แต่ตอนนี้คือมันขยายออกมาอีก แสดงว่ามันจะต้องลงต่ำได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นนะครับ อาจจะต้องลุงอาจจะขายอีกทีที่ 0.0062 แล้วก็รอช้อนอีกทีที่ 0.005 0.05758 หรือรอที่ 0.050 เลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้ามันดีดกลับขึ้นไปแล้วถ้าเกิดมันมีราคาที่เป็นแท่งเทียนสีเขียว มันก็จะเป็นจังหวะกลับตัวขึ้นไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็แค่ลุ้นให้มัน กลับขึ้นไปสักเล็กน้อยอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ เราก็อาจจะทำการขายนะครับ ขายที่ 0.0062 นะครับเดี๋ยวลุงลองเดี๋ยวจะรอขายให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะรอขายให้ดูเลยนะครับก็เป็นการเล่นแบบสเปะสปะไปตามสไตล์ของลุงนะครับ ว่าลุงอ่านเกมยังไงนะครับ ว่าจะทำการขายยังไงนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เงินเป็นทุนที่เราเอามาไว้สลับการซื้อโชว์ซื้อขายโชว์อยู่แล้วนะครับ อย่าไปเก็บไว้นะเดี๋ยวมันจะไม่ได้โชว์นะครับโชว์ความจนนะครับ เราก็มีต้นทุนอยู่แค่ 3,000นะครับ2-3,000 ก็ ทำ2-3,000ให้มันเหลือแค่ 2-3,000 ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ราคามันก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของมันดีดสวิงกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นของ บิตคอยน์นะครับ เมื่อมันเป็นสัญญาณการ บีบกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดีดกลับขึ้นมา เดิมทีมันลงไปที่507,000นะครับ507,000 508,000นะครับ แล้วก็ลงมาที่ ราคา ต่ำสุดๆเลยนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ก็ลงมาที่ 507,000นะครับถ้วนๆเสร็จแล้วมันก็ ค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมา อันนี้ลุงก็เสียดายนะครับ ลุงอยากจะมีทุนเข้ามาช้อนที่ 507,000นะครับ ช้อนที่ 507,000นี่คือถือว่ามันเป็นจังหวะต่ำสุดของมันแล้วนะครับ เพราะว่ามัน over มันออกมาจากต่ำกว่าของ linear regression ต่ำสุดเลยนะครับ นี่คือจังหวะที่มันจะต้องดีดสะท้อนกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ภาพโดยรวมมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ดีดลงมา เพราะนั้นจังหวะถัดไปคือมันจะค่อยๆดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ อาจจะตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาแค่ 2 วันนะครับ ราคาจาก ราคา 600,000 กว่า มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ 700,000 ใช้เวลาอีก 2 วัน หรือวันเดียวก็ได้นะครับ มันจะพุ่งปู๊ดขึ้นไปทีเดียวนะครับก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ลุงก็ บอกกล่าวช่วยล่วงหน้าให้เข้าใจก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปเลยนะครับสำหรับตัวคริปโต เพราะฉะนั้นถ้าลุงมีทุนลุงก็อยากจะช้อนเอาไว้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการช้อนนะครับ ก็ดูตัวอย่างของตัว USD นะครับ เป็นจังหวะเห็นไหมครับว่ามันมีโอกาสดีดกลับขึ้นมานะครับ เป็นจุดต่ำสุดของมันนะครับ อยู่แค่หมื่นกว่า 16,000 17,000นะครับ มันเคยลงมาถึง 16,000นะครับ 15,000นะครับ 15,900นะครับ ถือว่าต่ำที่สุดนะครับ เป็นจังหวะ น่าจะแหมลุงก็อยากจะมีเงินช้อนที่ตรงนี้แล้วแกนะครับ ก็อยากจะช้อนไว้แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็บอกความต้องการของเราแล้วก็เป็นไอเดียของเราไว้นะครับ ว่าเราต้องการจะช้อนเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แล้วถ้าเกิดมันสามารถดีดกลับขึ้นมา อันนี้มัน 3 วันลงถึงสุดนะครับ ถ้ามันดีดกลับขึ้นมา 2 วันหรือวันเดียวพุ่งขึ้นไปสูงสุดนี้ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเราต้องยิ่งเสียใจนะครับ เพราะว่า <laughs> จังหวะหาไม่ได้ง่ายนะครับในการสวิงขึ้นไปสูงขนาดนี้นะครับ ไม่แน่คืนนี้มาจะสวิงขึ้นไปสูงก็ได้นะครับ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตัว ETH นะครับ ตัวนี้ที่ ลุงก็วาดเอาไว้นะครับว่าแน่นอนว่า เมื่อมัน จังหวะต่ำสุดคือบริเวณนี้นะครับ หลายคนก็บอกว่า ETH ก็จะหายสูญหายไปเหมือนกัน เพราะเห็นตัว FTT นะครับ FTT นะครับที่หยุดซื้อขายไปแล้วก็ โดนไปหลายคนก็โดนเจ็บตัวกันไปหลายคนนะครับเขาก็จะหยุดซื้อขายกันไปเจ็บตัวกันไปหลายคนนะครับก็เลยกลัวตัว ETH นะครับแต่จริงๆแล้ว มันคงจะไม่หายไปในช่วงเวลานี้เพราะเขามีโปรเจกต์มีอะไรหลายอย่างที่รองรับที่มีโอกาสมีอนาคตอันดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงต่ำสุดตรงนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับเราก็จะเป็น step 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 ไปนะครับจังหวะของมันก็อย่างที่วาดรูปเอาไว้ก็คืออันนี้คือจุดต่ำสุดนะครับแล้วมันก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดแล้วมันก็ลงมาที่จุดต่ำสุดเมื่ออยู่ลงที่มันจะจุดต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปจุดสูงสุดเพราะฉะนั้น ถ้ามีช้อนตรงนี้ก็ช้อนแล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับนี่คือจุดสูงสุดของเขานะครับนี่คือจุดสูงสุดของเขานะครับที่มันจะเป็นไปได้นะครับลุงก็บอก แนวทางแบบนี้นะครับทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับท่านสามารถโต้แย้ง ลุงได้แต่ว่าลุงไม่เชื่อเพราะลุงเชื่อในสิ่งของตัวเองที่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมองเห็นแล้วมันโอกาสเป็นไปได้นะครับอย่างน้อยมีโอกาสเป็น 55% นะครับว่ามันจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแบบนี้ทุกคนก็ ลงทุนแล้วกันนะครับลุงก็ไม่ได้เชิญชวนอันนี้ก็เป็นความสามารถของแต่ละท่านนะครับที่เห็นต่างกันคิดเห็นต่างกันนะครับความคิดเห็นของเราอาจจะเห็นเหมือนกันก็ได้หรือไม่เห็นเหมือนกันก็ได้นะครับ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่ร่วมกันด้วยความสุขนะครับความสุขของเราก็แบ่งปันนะครับมันคือโลกของความแบ่งปันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ข้างบนสุดมันลงมาต่ำสุดปุ๊บมันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุดแล้วค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดนี่คือแนวเทคนิคในการแบ่งปันที่ลุงแบ่งปันให้ทุกคนนะครับแล้วแต่ทุกคนนะครับจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ทีนี้พอเราดูมาเรื่อยๆแล้วก็มาดูตัวเห็นไหมครับว่าตัว IOST มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับมันเริ่มสวิงขึ้นมาแล้วนะครับมันจะสวิงขึ้นไปไปชนเป็น doji แบนๆอยู่ตรงบริเวณ 0.3331 หรือ 32 นะครับแล้ววันถัดไปมันก็จะดีดกลับขึ้นไปเพราะอะไรครับเพราะว่ามันลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงขออนุมานว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดของมันนะครับ บริเวณตรงนี้คือจุดต่ำสุดของมัน แล้วมันจะค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับค่อยๆกลับขึ้นไปที่ตรงนี้เป็นราคาสูงสุดของมันคือ 0.37 ตรงนี้มันลงมา 3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน 7 วันก็10 วันนะครับในการลงมา แล้วขาขึ้นมันก็จะใช้เวลาสั้นๆเหมือนกันครับไปประมาณสักอาทิตย์หน้าก็ได้นะครับหรือภายในอาทิตย์นี้ก็ได้นะครับอันนี้คือ IOST ที่ลุงคาดการเอาไว้แล้วลุงก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเข้าตรงนี้เสร็จแล้วมันขึ้นไปที่37 บาทลุงก็มีอยู่400 บาทก็ได้ประมาณสัก เกือบพันเกือบนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะครับเพราะเรามีทุนน้อยนะครับเราก็ต้องทำใจหน่อยนะครับว่ามีทุนน้อยนะครับ สังเกตอะไรไหมครับ USD กับ THB ที่ลุงนำมาเสนอนี่ก็คือว่าตรง USD นั้นมันก็มีบวกนะครับเมื่อ USD บวกตัว THB ก็บวกตามนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องบวกตามกันไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถือว่า turnaround หรือยังก็ยังนะครับ เพราะว่ายังคงพุ่งไม่ถึงไม่พุ่งขึ้นไม่มากพอนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway up กลับขึ้นมาได้นะครับทุกคน พูดในทำนองลุงก็คือว่า มันกำลังค่อยๆกลับมานะครับดูจากแนวโน้มแล้วนะครับเพราะว่าหลายตัวก็บวกกันขึ้นมานะครับก็มีโอกาสที่จะบวกกันขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็รอเขาเรียกอะไรรอถ้าเกิดท่านอยู่บนดอยท่านก็ต้องรอหน่อยนะครับลุงก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกระหว่างดอยนะครับแต่ลุงดอยไม่ไกลเพราะว่าลุงทุนน้อยลุงก็ทำใจขายได้เหมือนบางท่าน มีทุนเป็นหลายแสนอย่างนี้จะเสียหลายแสนก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นท่านก็ต้องทนรอให้เขากลับขึ้นไปที่ดอยของท่านก่อนนะครับท่านก็รออยู่บนดอยแล้วกันอย่างตัวนี้นะครับตัว SNT นี่นะครับจังหวะของมันก็ลงมาต่ำสุดๆไม่รู้ว่าจะต่ำยังไงแล้วนะครับ กรอบของมันก็คือต่ำยิ่งกว่าต่ำนะครับจังหวะมันยังสามารถจะลงได้อีกนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่ามันลงมาต่ำเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะค่อยๆสวิงตัวกลับขึ้นไปถ้าในวันพรุ่งนี้นะครับมีสัญญาณแท่งเขียวนะครับถ้าพรุ่งนี้เป็นแท่งเขียวราคามันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ตรงนี้ก็คือว่าท่านอาจจะรอซื้อในจังหวะนี้ก็ได้นะครับราคาที่ 0.7 0.71 ก็ถือว่าต่ำที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นจังหวะให้มีโอกาส turnaround กลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็พิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ท่านจะคิดเห็นอย่างลุงหรือเปล่าก็เป็นเรื่องของท่านนะครับลุงไม่ได้สนใจหรือซีเรียสนะครับแต่ประเด็นคือลุงบอกว่ามันจะเป็นเช่นนี้นะครับท่านก็พิจารณาดูนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นมีการ เบรกแล้วก็ค่อยๆพุ่งทะลุแนวกั้นหรือแนวล่างสุดนะครับแล้วก็แสดงเห็นว่า SIX นั้นมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้วก็เมื่อมันดีดกลับขึ้นมามันก็จะมาชนตรงกรอบ linear regression ให้ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปตอนนี้ก็ถือว่าราคาต่ำมากแล้วนะครับของตัว SIX นะครับก็น่าจะเป็นประมาณเช่นนี้นะครับทุกคนครับ ทีนี้สำคัญก็คือว่าตัวชิบะอินุนี่ก็ยังคงใกล้จะกลับขึ้นมาที่ คือเลข1นำหน้ามี 0 4 ตัวข้างหน้าตอนนี้0มันอยู่5ตัวนะครับมันมี0อยู่5ตัวก็ถือว่ามันลงไปเยอะทีเดียวมาดูตัวที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือ Bitkub นะครับ Bitkub เหรียญ KUBCOIN นี่นะครับ KUBCOIN ก็ยังคงไม่ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band มันก็ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปเพราะว่าการดีบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band ข้างบนและล่าง ก็ยังมีโอกาสให้เห็นว่าจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปได้จริงๆเขาเมื่อเขาต่ำสุดแล้วเขาก็ขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยเขาก็ต้องค่อยๆ sideway กลับลงมาโดยธรรมชาติลงมาด้านล่างนะครับแต่ตัวนี้เขามีสัญญาณการดีดสู้นะครับมีการแข็งแกร่งแล้วก็ มีปริมาณการดีดสู้เพราะฉะนั้นราคามันก็จะมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปชนตัว linear regression ตรงนี้ให้มีจังหวะ sideway up ไปทางนี้นะครับ บอกก่อนนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้คือถ้ามันชน ตรงนี้หนึ่งรอบนะครับแล้วก็ยังคง sideway ทางด้านนี้นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนแกน linear regression นะครับจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปมันก็จะเปลี่ยนแกนพอเปลี่ยนแกนมันก็เปลี่ยนแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ทีนี้ตัว Bitkub นี่ก็จะเป็นเหรียญที่ sideway up ขึ้นไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เขา จดทะเบียนในสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเตรียมตัวที่จะเป็นแบบโดคอนนะครับ ก็คือว่ายังไงซะเขาก็ไม่โดนจับแน่นอนนะครับก็แล้วแต่นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็แต่เขาก็มีความมั่นคงนะครับของที่อยู่ในไทยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ในไทยมีปัญหาเขาก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องมาที่สิงคโปร์ทันทีเราก็มีการจด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้เตรียมพร้อมไว้เพื่ออนาคตของเขาเองว่าเขาจะเป็นยูนิคอร์นแล้วก็เป็น หลังจากที่เป็นยูนิคอร์นในประเทศทีนี้ก็จะเป็นยูนิคอร์นต่างประเทศก็คือจะเดินออกแล้วก็ไปสัมพันธภาพกับหลายๆ Exchange นะครับก็จะกลายเป็น Exchange ที่เป็นมาตรฐานนะครับก็จะฉุดดึงไอตัว Bitkub Coin นี้จากเดิมทีที่มันเป็น stable coin ธรรมดาให้กลายเป็น stable coin อภิมหา stable coin นะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเพราะฉะนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเห็นต่างหรือเห็นไม่ด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้คือ จุดคิดว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดของตัว Bitkub Coin ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในจังหวะนี้นะครับแล้วจังหวะถัดไปมันก็จะขึ้นไปที่ราคา 60 บาท 70 บาทไปใกล้100 บาทไปเรื่อยนะครับของปีหน้านะครับก็ลองทนรอดูนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ให้นักลงทุนทุกท่านได้พิจารณาดูนะครับ เช่นเดียวกันกับ JFIN นะครับ JFIN ของเรานั้นก็มีโอกาสกลับมา ลักษณะมีการปรับปรุงตัวนะครับมีการเทคนิคแบบนี้ก็คือว่าตัวแท่งเทียนที่เป็นแบบนี้จะเป็นบอกว่าแท่งเทียนที่ราคาในโอกาสถัดไปคือวันพรุ่งนี้จะมีราคาที่สูงกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นจังหวะเทคนิคที่บอกว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปราคามันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นมานะครับชนตรงนี้นะครับชนหนึ่งรอบแล้วก็ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับจนกว่าตัว linear regression นี้ก็จะ sideway กลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ มีข่าวดีหรือว่ามีอะไรหลายอย่างนะครับสำหรับตัว ที่เป็นคริปโตที่เป็น stable coin ของประเทศไทยนะครับก็จะมีโอกาสดีดสวิงกลับขึ้นไป ก็เป็นเช่นนั้นนะครับทุกคนก็ขอให้เขาเป็นเช่นนั้นจริงๆคือมีโอกาสดีดกลับราคาขึ้นไป ถ้าเราดูหลายๆตัวก็จะเห็นว่าเลิกแดงหลายตัวแล้วนะครับมีการเลิกแดงกลายเป็นสีเขียวขึ้นมาบ้างนะครับส่วนบางตัวก็ยังคงแดงอยู่นะครับมาจากทิศทางของตัว ดาวโจนส์แต่ดาวโจนส์ก็ยังคงบวกนะครับแล้วก็ ราคาทองก็มีการย่อตัวก่อนบ้างนะครับส่วนราคาเหรียญ USD นั้นก็อ่อนค่าลงมานะครับ เราก็เห็นราคาจริงๆเขาจะไม่น่าจะลงมาถึง35 บาทนะครับปรากฏว่าเหรียญ USD นั้นอ่อนค่าทำให้ราคาเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาถึง35 บาทแล้วก็เจแปนเงินเยนด้วยนะครับลงมาอยู่ที่140 เยนต่อดอลลาร์ก็ถือว่าแข็งค่าขึ้นมาอย่างสวยงามทีเดียวเพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้นะครับเราก็มาสรุปโดยรวมนะครับว่า โดยภาพรวมเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นข่าวดีของตัว Bitcoin นะครับว่ามีโอกาสที่จะสวิงกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆทำการขายนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะทำการ ขายตัวนี้ให้ดูนะครับสำหรับตัว ลูน่านะครับ ก็รอดูเลยนะครับ เราก็จะสลับซื้อสลับขาย แล้วแต่ความพลิกแพลงของลุงแล้วกันนะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะลุงจะทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นต้นทุนของลุงเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็รอติดตามชม แล้วก็รอสภาพการอัปเดตว่าเงินจาก 3,000 บาทของลุงจะเหลือแค่3เหลือ 2,000 บาทได้หรือเปล่านะครับเราก็จะมีโอกาสทำกำไรกลับคืนขึ้นไป ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณา ชื่นชอบนะครับท่านชอบใจท่านก็แชร์ไปแชร์ไปไม่เสียตังค์นะครับ แชร์ได้เลยนะครับแล้วก็กดถูกใจไว้ก็ไม่เสียหายก็ไม่เสียตังค์เช่นเดียวกัน ก็กดถูกใจได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะติดตามลุงนะครับ ก็สมัครสมาชิกได้มันจะเป็นคำว่าสมัครนะครับใน ไม่ว่าจะเป็นข้างชื่อ channel ของลุงเองก็จะมีคำว่าสมัคร ก็กดที่ตรงคำว่าสมัคร แล้วก็จะมีให้เสียตังค์นะครับ เสียตังค์นี้ก็คือเป็นค่าก๋วยเตี๋ยวค่าน้ำร้อนน้ำชาเล็กๆน้อยนะครับ ก็เดือนละครั้งเดือนละ แล้วแต่ท่านจะกรุณาพิจารณาในการ สมัครสมาชิกนะสิ่งที่ท่านได้ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็มันก็เตือนให้ท่านในอีเมลของท่านเองนะครับถ้าท่านมีอีเมลท่านเปิดดูอีเมลประจำท่านก็จะได้เห็นการเตือนนะครับว่ามีคลิปมาเมื่อไหร่ในหลังๆช่วงนี้ลุงก็จะพยายามอาจจะมีคลิปประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับให้เหมือน ชาวบ้านเขาก็บอกว่าคลิปที่ดีที่มีคนดูเยอะนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ถ้าเกิดปล่อยคลิปช่วงเวลานั้นก็จะได้คนดูเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ลุงได้พิจารณาแล้วก็ลองทำดูนะครับ ว่าจะเป็นโอกาสเช่นนั้นหรือเปล่านะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่กรุณาสนับสนุน แล้วก็เห็นพ้องหรือไม่เห็นพ้องยังไงก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาคนเราคิดเห็นแตกต่างกันได้นะครับ แต่ก็อยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ทำกำไรร่วมกันได้นะครับ ทุกคนครับก็ขอให้ทุกท่านได้กำไรกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.